สามารถ
ครับ ใส่เกลือมัน ใส่แล้วสูงขึ้น ใส่แล้วสูงขึ้น
ใส่แล้วสูงขึ้น
น้อง
เฟรม
อะไรพี่ก็เป็นเหมือนกัน ครับ
ยังไม่เคยกินเลยอร่อยแล้วบอก
ไอติมเหรอพี่
พุดดิ้ง
ละลาย
โอ้
เป็นไปไง ไปรถเจน
นี่พี่ นี่พี่ นี่ลูก
ยา
นี่เฟรม รอพี่แททูไหม
วันนี้เหรอครับ
ก็นี่ไง
เหรอพี่ยังไม่มา
ยัง
ไม่ได้เจอหรอครับวันนี้
เป็นธรรมชาติที่เกิดเจอ
ครับ PC ไอดอล
นี่หมดแล้ว
กินเลยนะคะ เป็น ละลายเลย
มันจะแบบ
ละลาย
ละลาย
เมื่อวานไม่ไปสุพรรณนะ
ทำงาน
เรื่องยังไม่หมดแล้วพี่
เยอะ
เยอะ เป็นครับผม ครับ ครับ
ระวังรถนะคะ
ถ่ายแบบ
ถ่ายยังไง
ไปแต่ต้องอยู่
เร็วๆกดสวยๆนะ
สวยๆก็จะไปทำการ์ดวันเกิดให้น้อง โอเคไหมโอเคไหม
เมื่อไหร่พีซีจะมา
ใกล้แล้วเฟรม
โอ้โอ้ไม่ผมเจอ
ดูนะ นะพี่เฟรมอีกรูปนึงอีกรูปนึง
ออกคลิป
ออกคลิปอีกแล้ว แล้ว
ร้อนมากนะ
ไปวันหลังอะไปนู่นแล้วก็ไปเปลี่ยนเอา
โอ้มันของเยอะครับก็เลยใส่มาเลย
ไม่ถอดเสื้อออกก่อนเหรอลูก
ก็ได้แล้วใส่ข้างในอย่างเดียวลูก
ครับพี่เหมือนกัน
กระเช้าอ่ะ
ไม่ไปสุพรรณพี่เมื่อวาน
ไปไม่ได้ไปกระเช้า
โอ้ เหลือโคราชกับอะไรสักอย่างหาดใหญ่
ใต้ใต้ใต้
อะไรพี่ เจอกันที่ไอ้
ไม่ใช่เจอกัน
เดี๋ยวไปเจอที่นู่น
น่ารัก
ตัวร็อก
น่ารัก
เต็มตัวแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับ
ไปแล้ว
มาไกล ไปเจอกันนู่นครับสยาม
ตรงเดียวกับของเรา
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกัน